มัสยิ้มออกแล้วนะครับ ปรากฏว่าจรวดต้นแบบของ Starship นะครับของ SpaceX ลงจอดอย่างปลอดภัยเป็นครั้งแรก จรวดนะครับต้นแบบของ Starship นะฮะ ที่พัฒนาโดย SpaceX ของอภิมหาเศรษฐีลีออน มัสนะครับประสบความสำเร็จในการบินทดสอบและกลับลงจอดฐานยิงทางตอนใต้ของรัฐเท็กซัสนะครับได้อย่างปลอดภัยเป็นครั้งแรก หลังความพยายามทดสอบระบบลงจอดจรวดต้นแบบ 4 ครั้ง ก่อนหน้าล้วนจบลงด้วยการระเบิดเป็นสิ่งเสี่ยง ความสำเร็จนี้ถือว่าเป็นความก้าวหน้าครั้งสำคัญของ SpaceX นะครับใน จรวดนะครับพัฒนายานขนส่งอวกาศที่สามารถ นำกลับมาใช้ใหม่ได้ เพื่อส่งนักบินอวกาศและสัมภาระที่มีน้ำหนักมากไปยังดวงจันทร์นะฮะและดาวอังคารภายในไม่กี่ปีข้างหน้า นะครับซึ่งเป็นมาตรการใหม่แล้วก็เป็นวิธีใหม่ที่สามารถประสบความสำเร็จ